สวัสดีค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ก็เที่ยง มาคุยกันยามเที่ยงต่อจากเมื่อเช้าอีกนิดนึงเนาะ มีอารมณ์คุยก็จะมาคุยต่อนะคะ เอ่อ เรื่องกายกับจิตวิญญาณ การเรียนรู้ธรรมะมากๆบ่อยๆเรื่อยๆนะคะ เราเรียนรู้ไปเถอะค่ะ จากการฟังจากการอ่านอะไรก็แล้วแต่ เรียนรู้ธรรมะนะ ความรู้จะต่อ จะต่อเป็นจิ๊กซอว์เลยค่ะ แล้วเราจะร้องอ๋อว่า เออ เข้าใจแล้ว รู้ รู้ รู้นะคะ รู้ด้วยตัวของเราเองนี่แหละนะ มันจะเป็นอย่างนั้นนะ มันไม่ใช่ว่าวันหนึ่งเราจะเข้าใจมันได้ เราต้องทำมันบ่อยๆ นานๆเลยค่ะ ใช้เวลานิดนึงเนาะ เอามาดูเรื่องกายนะว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ใช่ของเราล่ะ ทำไมไม่ใช่ เออ แปลกไหม นั่นแหละ คำสอนของพระพุทธองค์ก็บอกว่า กายมันไม่ใช่ของเรา นะ มันไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราคืออะไร ตัวเราคือจิตวิญญาณนะคะ ไม่มีตัวตนมองไม่เห็น จิตวิญญาณเนี่ย มันมองไม่เห็น มันเป็นตัวรู้ค่ะ มันอยู่ตรงไหนล่ะ มันอยู่ในตัว แต่มันอยู่ช่วงไหนล่ะ มันอยู่ทั่วไปในร่างกายนี่แหละ จิตวิญญาณเนี่ย มันรับรู้ได้อะ มันเป็นตัวรู้อะ เวลาเราถูกไฟ ถูกไฟร้อน จับไฟ เออ ก็รู้ว่าร้อนน่ะ อืม ร้อนน่ะ นั่นแหละ ตัวรู้ แต่นี่การเรียนรู้ ถ้าเราเรียนรู้ธรรมะมากๆ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นว่าการเรียนรู้ธรรมะมากๆบ่อยๆเรื่อยๆ นะ แล้วก็ฝึกฝนตนเอง ฝึกฝนจิตวิญญาณของเราให้ ให้ดีแล้วเนี่ย มันก็จะสร้างปัญญาค่ะ ปัญญาตัวเนี้ยมันเป็นเปรียบเสมือนเครื่องมือฆ่ากิเลส ฆ่าตัณหาที่อยู่ในตัวเราให้พยายามหมดไปเรื่อยๆนะ ปัญญาเนี่ยจะเป็นเครื่องมืออย่างดีเลย รู้ทันอารมณ์ รู้ทันเหตุการณ์เลยนะ ติด ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าเราตาย สมมุติว่าเราตาย ถ้าเราตาย กายมันเสื่อมไง กายมันเสื่อมแล้ว โอ้โห ผอมแห้งแรงน้อยนะ ไอ้ตับไต ไส้พุงเปื่อยไปหมดละมะเร็งกินอะไรแบบเนี้ยกายมันอยู่ไม่ได้อะมันสลายมันเสื่อมอะ มันเสื่อมอะดิน ธาตุลมมันออกไปแล้วอะธาตุลมไม่มีละธาตุลมคือลมหายใจเราไม่มีละ นะ ธาตุไฟเราก็ไม่มีละไฟออกไปละ ตัวเย็นละ ก็เหลือแต่น้ำกับดินนะนะนะ ที่อยู่ในกาย แต่นี้จิตวิญญาณมันก็อยู่ไม่ได้แล้วเพราะมันอาศัยกายอยู่ จิตวิญญาณก็ ต้องไปทันทีแหละ ไป จิตวิญญาณก็ออกจากร่างนะ ทีนี้ไอ้ปัญญาที่เราเรียนไว้เรียนรู้ไว้เนี่ยมันก็ติดติด จิตวิญญาณของเราไปด้วยเพราะมัน จะนำไปสร้างภพสร้างชาติใหม่ไปเกิดใหม่นะ ปัญญามันก็ติดไปด้วยเพราะว่าเราเรียนรู้ธรรมะแล้วเราเรียนรู้ สิ่งต่างๆที่จนมันเป็น เป็นปัญญาที่ทำให้ แบบอยู่ในจิตน่ะอยู่ในจิตแต่ปัญญาอยู่ในจิตวิญญาณน่ะเขาเรียกเป็นอนุสัยนอนนิ่งอ่ะ มันไม่ไม่แสดงออกหรอกมันนอนนิ่งเป็นอนุสัยนอนนิ่งอยู่ในจิตวิญญาณใหม่ จิตวิญญาณใหม่ที่เราไปเกิดใหม่นะ เนี่ยเขาเรียกปัญญา จะติดตามไปปัญญาก็คือ บาปบุญนี่แหละเพราะว่าปัญญามันรู้แล้วว่าอะไรคือบุญอะไรคือบาป มันก็จะเอาบุญเนี่ยติดตามตัวไปเพราะมีปัญญาก็สร้างบุญใช่ไหมคะ สร้างบุญอ่าบุญนี่แหละ ติดตามตัวไปด้วย สมมุติว่าอ่ะถ้าเราตายไป ถ้าเราตายไปเอาเอาเอาว่าตัวเรานี่แหละเราตาย เราตายเกิดเราไปเกิดในชั้น คงไม่ตกนรกกันนะ เอา เกิดเป็นคนอีกก็ได้อะเกิดเป็นคนอีก แต่เราอธิษฐานจิตเอาไว้ว่าขอให้มีปัญญาเห็นธรรม นะ เออ ทีนี้ มันก็ต่อเนื่องแหละ ธรรมะมันก็อยู่ในตัวเราเนี่ย ด้วย นะคะมันนอนนิ่งนอนเนื่องอยู่แต่มันยังไม่แสดงออก เมื่อมันไปเจอธรรมะเข้าอีกทีนี้มันจะเข้าใจง่ายเลยอ่ะอืม มันจะเข้าใจง่ายๆเลยว่าโอ้เราเคยเรียนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ มันนอนนิ่งอยู่ในอนุสัยอ่ะเขาเรียกจิตใต้สำนึกกันแหละอืมอย่างเงี้ย เข้าใจไหมล่ะ มันติดตัวไป มันติดตัวไปเนี่ยเขาเรียกมันติดวิญญาณไปจิตวิญญาณไปแล้วก็ปัญญามันก็จะเกิดอยู่ใน ในจิตวิญญาณนี้ แต่เขาเรียกว่า สิ่งที่เคยเรียนรู้ไว้อะ ว่างั้นเถอะ มันก็จะติดตัวเราไป นะคะ อย่างบางคนเนี่ย เด็กเนี่ย สี่ห้า ขวบ โอ้ เก่งมากเลย เล่นกีตาร์ เล่นกีตาร์เก่ง เล่น ตีกลองเก่ง เคยเห็นไหมคะ เด็ก สาม ขวบ สี่ ขวบ ตีกลองได้ แล้วก็เล่นกีตาร์ได้ ฝึกนิดเดียวเอง บางคนก็เต้นบัลเลต์ได้เก่งมากๆเลยนะ แท แทบจะไม่ต้องเรียนรู้เลยอะ คือมันอยู่ในตัวเลย เคยมีเนาะอย่างเงี้ย มันก็น่าศึกษาว่า มัน มันเกิดขึ้นได้อย่างไง จริงไหมคะ น่าเรียนรู้นะ จิตวิญญาณของคนเนี่ย เออ ฉะนั้นลองเรียนดูค่ะ ลองเรียนรู้ดูว่ากายกับจิตมันแยกกันยังไงนะ พยายามเรียนรู้ว่า เอ่อ กาย กายมันเป็นบ่าว จิตมันเป็นนาย ถ้าเราสร้างจิตให้ดีๆ ฝึกจิตไว้ดีๆแล้ว มันก็จะบอกกายให้ทำสิ่งดีๆค่ะ สิ่งไม่ดีจะไม่ทำ เพราะว่าจิตมันแยกแยะได้แล้ว นะ มันเป็นอย่างนี้ กายกับจิตนะคะ ก็มีหนังสืออยู่นะคะ เรื่องกายกับจิต ถ้าหากว่ากายดี สุขภาพจิต มันก็จะดีตามไปด้วย จิตวิญญาณเราก็จะดี ถ้าร่างกายเราไม่ดี มัน ร่างกายนี่มันเป็นธรรมชาตินะ มันจะเสื่อมสลายไปตามธรรมชาติเลย อยู่ๆมันก็จะเป็นขึ้นมา ห้ามมันไม่ได้ กายเนี่ย อยู่ๆก็เจ็บซะอย่างนั้นน่ะ อยู่ๆก็ปวดซะอย่างนั้นน่ะ บางคนก็เป็นมะเร็ง บางคนก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง อะไรแบบเนี้ย มันห้ามไม่ได้ กายมันเสื่อมเองโดยธรรมชาติ นะ แต่ว่าอย่างนั้นน่ะ มันเป็นธรรมชาติที่ต้องเสื่อม ทีนี้ถ้าร่างกายไม่สมบูรณ์ ร่างกายอ่อนแอ จิตวิญญาณก็ ไม่แข็งแรงไปด้วยเหมือนกัน เพราะว่า มัน มันเชื่อม เชื่อมต่อกันน่ะ ถ้าจิตวิญญาณดี ร่างกายก็ดี ร่างกายดี จิตวิญญาณก็ดี อย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นสำคัญที่สุดคือการดูแลสุขภาพนะทุกคน การดูแลสุขภาพให้แข็งแรง ให้ดี เรียนรู้นะคะ จิต เอาจิตไปเรียนรู้ จิตวิญญาณเราไปเรียนรู้ ว่าเราจะรักษาสุขภาพยังไง ให้ดี ให้แข็งแรงนะคะ มันสามารถทำได้นะคะ ก็เรียนรู้ไป แล้วก็เรียนรู้ฝึกจิต ตัวเองด้วยนะคะ สั่งสอนอบรมตัวเองด้วย ควบคู่กันไปนะคะ กายกับจิตมันเป็นของคู่กัน เพราะว่ามันต้องอาศัยซึ่งกันและกัน แต่มันแยกกันในตอนตายนั่นแหละ มันจะแยกกัน กายมัน กายมันเสื่อมสลายไป จิตวิญญาณมันก็อยู่ในร่างกายไม่ได้ มันก็ต้องออกไปอยู่ภพภูมิใหม่ นะคะ เขาเรียกว่าวัฏสงสารนะคะ ทางธรรมะจะบอกว่าจะต้องเวียนว่ายตายเกิด จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนะคะ เพราะว่า ชีวิตมนุษย์ถ้าหากว่ายังไม่ถึงนิพพานนะคะ จิตอารมณ์ยังไม่สามารถ ตัดตัด กิเลสตัดตัณหาได้ หรือว่า ไม่ทิ้ง บางองค์ก็บอกว่าไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างยึดติดอยู่อะไรแบบนี้ มันก็ไม่สามารถที่จะไปนิพพานได้นะคะ นิพพานเป็นสิ่งที่ว่าง สงบ เย็น มีความสุขอย่างเดียวไม่มีความทุกข์ เนาะอยู่นิ่งๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ค่ะ เออ จะเป็นอย่างนั้น นี่ท่านบอกมาอย่างนั้นนะ ฟังธรรมะ แล้วก็เรียนรู้เอาเป็นว่าแบบนี้ แต่ถ้าใคร ถ้าใครอยาก เบื่อ เบื่อแล้วว่า อ๋อ เบื่อโลกนี้แล้ว โอ๊ย มันเหนื่อยจังเลย ไม่อยากอยู่แล้ว ตั้งจิตอธิษฐานขอไปนิพพานนะคะ ก็ต้องฝึกฝนตนเอง เรียนรู้ เรียนธรรมะมากๆ แล้วก็ฝึกตน ฝึกทิ้ง อ่า ฝึกทิ้ง ไม่ยึดมั่นถือมั่น อืม พูดง่ายๆ ไม่ติด ไม่ติดในโลกนี้ ไม่ติดสุข ไม่ติดสุข บางอย่างมันไม่ใช่สุข มันสุขทางกาย ต้องติดสุขทางใจ นะคะ ติดสุขทางใจ ใจสบาย ใจ ใจเป็นสุข นะคะ จิตวิญญาณเป็นสุข นะ ด้วยความสงบอย่างเดียว ถ้าสงบเมื่อไหร่ มีความสุขเมื่อนั้นล่ะ ถ้าทุกคนอยากมีความสุขก็ทำความสงบไว้เยอะๆนะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา ก็คุยคุยเล่นๆกันไปนะคะ ทุกคนฝึกสติปัญญานะคะ ฝึกการพูดนะคะ ให้ชัดถ้อยชัดคำ พูดฟังแล้วรู้เรื่องปฏิปต่อนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ปฏิปต่ออาจจะงงได้ ก็ขออภัยด้วยนะ ก็ฟังไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะวนๆไปมาๆเดี๋ยวก็เป็นจิ๊กซอว์เองอะนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข มีดวงตาเห็นธรรมยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ฝึกพร้อมๆกันไปค่ะ สวัสดี